สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะพ่อก้องมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของมีนปิง ถึงจะแยกค่ายกันแล้ว แต่ไม่ได้แยกใจ ยังคงคอย support กันและกันอยู่เสมอ มีนปิงมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ไม่ได้มีปัญหาอะไร ฟังแล้วใจฟูสุดๆ แค่แยกย้ายกันเติบโต แค่หาประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงาน เมื่อมีโปรเจกต์ร่วมกันก็จะกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง พ่อก้องน่ารักกับแอเรียเสมอ และแอเรียก็จะคอย support ทั้งคู่ตลอดไป
จริงๆไม่มีอะไรมาก แค่จะลองเช็คประชากรชาวโลกที่ยังไม่นอน แค่นั้นเลย มาดูเฉยๆว่าใครไม่หลับไม่นอน It's nothing much, I'm just checking who's still awake. ไม่ตอบไลน์ใช่ ส่งมาตั้งแต่วันที่2งงมาก นี่เลยรู้เลยว่าถ้ามีเรื่องคอขาดบาดตายก็คือลืมคนคนนั้นไปได้เลย ไม่มีทาง กว่านางจะอ่านไลน์กว่าจะตอบก็คงแบบเป็นปุ๋ยไปแล้วปิงไป outing GMM ครับ จริงๆแล้วถ้าตาม plan เดิมก็คือประกาศแล้วก็ไป outing เลย แต่ว่า outing เลื่อนโอ้ยอยากพักอยู่นะ แต่ลูกเยอะอะ ยังพักไม่ได้ครับ จริงๆตอนแรกอะถ่ายคอนเทนต์พระเอกลิเกหลังเวทีใช่ไหมให้ทำตากระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วกะว่าจะมาใส่เพลงบิลกินเสร็จปุ๊บพอลองเอามาใส่ปุ๊บมันก็พอดีเป๊ะเลยนะแต่มันน่ากลัวไปนิดนึงก็เลยไม่ลงอะใช่ครับใช่ใช่วันนั้นมีถ่าย Live House แล้วก็มีนัดคุยงานแล้วก็กินข้าวกับผมต่อปิงมีไม่มีอยู่ที่ตัวนางเองเลยตอนเนี้ยอยู่ที่เขาตัดสินใจมีนกำลังอาจจะได้โปรเจกต์หนังเรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากโอ้ยแต่โปรเจกต์หนังอันใหม่ก็คือตื่นเต้นสุดๆแล้วมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากซึ่งทีมงานเอ่ยคนที่ทำโปรเจกต์เอ่ยทุกอย่างคือมันแบบเรื่องใหญ่อะยิ่งใหญ่แล้วตอนแรกคือแบบเขาเรียกอะไรนะตอนแรกคือคู่แข่งเยอะมากแล้วมีแต่เบอร์ใหญ่ สุดๆ อันนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันครับ แต่ว่าแบบหลาย ๆ อันเราก็แบบตอนนี้มีส่งต่องานไป คือมีขายงานอะไรเสร็จปิดจ็อบแล้วก็ส่งต่อไปทางนู้นเรียบร้อยแล้ว ปิงเดือนนี้น่าจะมีสองหรือสามอัน มีนไม่ได้หมดสัญญากับค่ายจ้ะ ไม่ใช่จ้ะ เรียบร้อยมาก เจอครั้งแรกคือเรียบร้อยสุดๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยพูด ตอนนั้นยังดัดฟันอยู่เลยมั้ง ใส่แบบใส่ลีอะใส่แบบที่เป็นยาวๆอะหมดสัญญาจาก เขาน่าจะพูดถึงหมายถึงหมดสัญญากับทางช่องมากกว่าครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับหมดสัญญากับทางผมอะไรเงี้ย มีนก็ยังเป็นนักกีฬาอยู่ครับ ยังเป็นคน enjoy กับการเล่นบาสสุดๆ สังเกตว่าเขามีความสุขกับการเล่นบาสมากนะคนนั้นนะเหมือนปิงที่แบบเวลาได้ไปเตะบอลอะไรเงี้ยแต่เนี้ยก็คือ เป็นคนใส่คอนแทคเลนส์มาตลอด เพราะว่าสายตาสั้นใช่ไหมก็เลยใส่เร็วมาก แต่เวลาเด็กๆใส่คอนแทคเลนส์ก็คือเรื่องใหญ่มาก ช่วยกันจับแบบ นี่คือแบบ ยิ่งมีนนี่ลืมไม่ได้เลยคือใส่คอนแทคเลนส์ยากมาก ปิงก็ยากนะเหมือนแบบ เดี๋ยวมีโปรเจกต์กันครับ ตอนนี้เพิ่งประชุมกัน วันก่อนไปประชุมกับทีมเขามา Outing M Choice คือน่าจะเป็นช่วงเย็นๆหน่อยแล้วครับ มีรอบนี้น่าจะแบบสปอร์ตสปอร์ตมากขึ้นครับ เพราะด้วยตัวแบรนด์แล้วก็ตัวโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับ มันจะแบบมีความสปอร์ตมากขึ้น ไม่ได้ glam เท่าคราวที่แล้วอะไรเงี้ยเขาเจอกันได้เขาเจอกันได้ตลอดอยู่แล้วจ้ะไม่มีปัญหา ไม่ได้ทะเลาะกันเด้อ ขอสี่ท่าก่อนไปพี่แก่แล้ว ปล่อยพี่ไปเถอะ <laughs> แฟนเดย์ปีนี้มีห้างติดต่อมาแหละ ขอให้ไปจัด outdoor เลยบอกว่าจัด outdoor คือยังไงเป็นงานฟรีงานเปิดไปเลยอะไรเงี้ยโอเค เราจะปิด job เรารอหัวใจครบ60,000ดีกว่า มันเกี่ยวกับอะไรไหมไม่เกี่ยวกับอะไรเนาะว้าย60,000แล้ว โอเค ขอบคุณ ขอสี่ท่าอีกแล้ว พี่แก่แล้วปล่อยพี่ไปเถอะไปขอเด็กๆนู่น โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวไปมาเมามาเมาด้วยใหม่สำหรับแก๊งนอนดึกทั้งหลายนะครับ Good night.